ครับ สวัสดีครับ คติธรรมคำสอนเปรียบเปรยนะครับ สมมุติว่าวันนี้โยมหาเงินได้100 บาท ธรรมชาติของมันแค่100 บาท จะอยากให้มันได้มากกว่านั้นก็ไม่ได้ จะอยากให้มันได้น้อยกว่านั้นก็ไม่ได้ หาได้50 บาท ธรรมชาติของเขาก็แค่นั้น หาไม่ได้เลย ธรรมชาติของมันก็เท่ากับหาไม่ได้เลย ยอมตามธรรมชาติที่มันเป็นทุกอย่างทุกแห่ง ทุกข์ก็ไม่เกิด ธรรมะอย่างนี้ปฏิบัติที่ไหนก็ได้ เวลาใดก็ได้ ใครๆก็ปฏิบัติได้ ปฏิบัติเมื่อไหร่ที่ไหน ทุกข์ก็ไม่เกิดเมื่อนั่น ที่นั่น ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ